รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและผู้มีปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรทำตาม
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ ไอ้สอง พี จี นะครับผมนั้นก็บอกเลยว่าวันนี้อยู่กันในเกม Bounty Showdown นะครับ บอกเลยว่ามีทุนอยู่ สองหมื่น ครับ จัดไปก็จะมาซื้อ free spin กันรัวๆนะครับ เกมนี้ซื้อที่ เจ็ดสิบห้า เท่าของเงินเดิมพันนะครับ เรามีอยู่ สองหมื่น ก็เดี๋ยวดู bet ห้าสิบก่อนนะฮะ สามพันเจ็ดร้อย มันยังได้อยู่ครับ bet ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ไหวแน่นอนครับ สัก แปดสิบ โอเค หกพัน พอคุยกันได้ครับ จัดไป scatter สามตัวครับผมเกมนี้ จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ถ้าปั่นธรรมดาสามตัวไม่น่าจะมายากเกินไป อ่ะ เกมนี้เด็ดยังไงนะ ก็นี่เลยครับ ตัวคูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับ บ้าบอคอแตกที่สุดนะ และยังมีนี่ด้วยครับ ไอ้กรอบทองทองเนี่ยมันคือ Y นะครับ แต่ต้องชนะก่อนเนาะ ก็คือเหมือนสัญลักษณ์กรอบทองของค่าย พี จี อ่ะ เมื่อชนะแล้วมันจะกลายเป็น Y ครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะไหลครับ แล้วไปถึงคูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ แน่นอน ผมการันตัว ไอ้เกือบจะลงแต่ไม่ลงคืออะไรเพื่อน กวนทิวเหรอเราอ่ะ กวนทิวเหรอ รอดูกันต่อไปครับว่ามันจะมาไหมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน แปดร้อยคืออะไร สองหมุนสุดท้ายแล้ว อย่าทะลึ่งนะ โอ้โห จ่าย เก้าร้อยหกสิบ เหลือจะเชื่อจริงๆครับ <laughs> ขอทิ้ง ขอทิ้ง ยาวครับแบบนี้ ต้องวัดกันดูนะ ไม่หมดตูดก็แตกนะ มีอยู่สองอย่าง เริ่มต้นที่คูณแปดครับ สิบหมุน จริงๆตัวคูณ คูณแปดเนี่ย เราให้สิบหมุนเนี่ยคือเยอะนะ เออ ยาวไป ยาวไป ยังไงครับ โอ้โห คืออะไรครับเนี่ย เงียบเหงามาก คุณผู้ชม ไม่มีอืออาเอออะไรเลย โอเค ได้ยุ ได้ยุ โอ้โห แล้ว พ่อหนุ่มคาวบอยปืนทอง ถ้าเองจ่ายเนี่ย คูณสามสิบสองเนี่ย โดดไปคูณหกสิบสี่เนี่ย รู้เรื่องเลยนะ อือหือ สองพันแปด โห ซื้อไม่ใช่น้อยๆนะ เจ็ดสิบห้าเท่าเงินเดิมพันเนี่ย อ่ะ เรามีโอกาสอีกไม้หนึ่งครับ ถ้าเกิดมันจะเกลือจริงๆนะ ต้องมีสักเปิดครับ ที่มันตะเลิดนะ ตะเลิดไปคูณพันยี่สิบสี่เลยก็ได้เพื่อนตะเลิดไปไกลๆเลย ยังไงฮะ จะทำได้ไหมทำได้อุ้ยหมวกหมวกเยอะมากแล้วยังไงตัว A ไหลต่อครับจังหวะนี้ตัว J มาไหมเป็นปืนไปก่อนมี Y ครับมี Y ครับแต่ไม่ได้ใช้ครับ ช่องที่สาม Y มากมายมหาศาลแล้วคูณหกสิบสี่ดอกนี้เข้าไป หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะฮะ เอายังไงฮะพี่เกม เอาแล้วเลยไปช่องเดียวเองเสียดายจัง อย่าลีลาจะมาก็มา สวยครับเรียบร้อย บวกสิบหมุนครับคุณผู้ชมของฟรี ในข้อดีย่อมมีข้อเสียและในข้อเสียย่อมมีข้อดีนะคุณผู้ชม เกมนี้ถึงตัวคูณมันจะเยอะนะแต่ว่า ตัวจ่ายมันเนี่ยไม่ไม่แพงนะถูกมากครับ อืม สวยอยู่ นะสัญลักษณ์จ่ายมันถูกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าสามตัวจ่ายเท่าไหร่ โอ้ยไม่ไม่ถูกมั้งอ๋อนี่มันคูณแล้วนี่นะ อ๋อมันเริ่มที่คูณแปดคุณผู้ชมอ่ะมันจ่ายถูกครับมันจ่ายยี่สิบสี่ อันนี้สองร้อยกว่า สามตัวก็จ่ายประมาณยี่สิบสามสิบบาทนะครับอืมเราเป็นแปดสิบนะ แต่ว่าตัวคูณมันโหดไงสตาร์ทที่คูณแปดครับมันก็ค่อนข้างดีอยู่ ยาวไปครับยาวไป ตอนนี้ก็ซัดมาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแล้วนะ อืม ทรงไม่ดีเลยอ่ะ โอเคมี Y ครับแบบนี้ตัว J ไปต่อ ช่องสองมีอะไรไหมไม่มี อืม ถ้าเองไม่ให้คูณหนึ่งพันค่าเองให้คูณร้อยยี่สิบก็ได้นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบครับได้อยู่เปิดนี้กำไรอยู่นิดนึง แต่มันยังไม่เยอะพอไงเพื่อน ยัดเข้าไปอีก ขอเกมเร็วครับมา ผมรีบ มา quick spin เลยนะ เร็วๆเลย อืม มีอะไรใส่มา จัดมาเพื่อนเกือบฟรีแต่ยังยังก่อน ยัง ยังไม่จ่ายอีกไอเวนโอ้โห สามร้อยยี่สิบ เจริญละ จับคุณรุ่นช่องเอ้ย จัดมาซื้อมันเข้าไป มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ หืม เอ็งคิดว่าเอ็งตึงมากเหรอเอ็งคิดว่าเอ็งตึงมากเหรอวะ คิวไปเพื่อน วิสกี้ไม่จ่ายเหรอ นี่ไงวิสกี้มาแล้วหมวกไปตึงๆวิสกี้ช่องสองปืนด้วยก็ได้ไม่จ่าย ไม่เป็นไรครับ สองพันสองร้อยสี่สิบ ตอนนี้หัวร้อนแล้วอุ่นๆเดือดๆเลย อืม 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 ตัว เอ ไม่ไหล ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ครับ สามพันเจ็ด ได้อีก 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 ยังได้อีก โอ้ผู้ชมเราซื้อกี่ไม้แล้วเนี่ย <laughs> นะ เกมมันตึงนะ เกมมันตึง ตัวคูณมันเยอะนะครับ มันต้องทำทรงนิดนึงนะ โอเค อันนี้เริ่มไหลแล้ว เริ่มไหลแล้ว เริ่มไหลดีแล้ว วิสกี้ช่องสองไป ตัวเจช่องสามไป วิสกี้ช่องสอง วิสกี้ อืม คูณห้าร้อยคุณผู้ชม What the fuck นี่ไง นี่ไงล่ะ ทำทรงนักมึง สามหมื่นสามไปดิ เรายังไม่ได้ใช้คูณห้าร้อยนะครับ เราใช้คูณสองร้อยห้าสิบหกไปนะเมื่อกี้นี้ โหโห โหโห รู้เรื่องดิ มีอีกไหม มีอีกสักดอกไหมล่ะ อุ้ยตัว เอ วิสกี้ครับ ลุ้นปืนฮะ ไม่มา พันหนึ่งร้อยนะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เพราะว่ามันจ่ายรอบนึงแล้วไง มันต้องทำทรงเงียบใส่เราแล้ว นี่ไง มีวายสองตัวยังไม่ยอมจ่าย ได้อยู่นะ เปิดนี้ อิ่มเอิบ อืม สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสองบาทครับคุณผู้ชม เนี่ย การลงทุนของเราสำลิดผลนะ ลงทุนไป หกพัน ได้คืนมา สามหมื่น โอเค กำไรสองเท่านิดๆนะ เรามา สองหมื่น หวดไป สี่หมื่นหก พัน กำไร สองหมื่นหกพัน อิ่มๆครับผมกับไอ้สอง พี จี วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นเกมไหนเกมอะไร ก็ถ้าอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ